มาสวยจะพาไปเที่ยวพร้อมแจกพิกัดที่ Amsterdam ประเทศ Netherlands เมืองที่ตั้งอยู่บนเสาไม้จนเป็นมรดกโลก ที่ต้องมาให้ได้สักครั้งสวยไปไหนบ้าง save เก็บไว้ได้เลย อันนี้คือสวยมาพักเป็น Airbnb เพราะว่าราคาน่ารักกว่า แบบ feel ได้ลองเป็นคนที่อยู่ที่นู่นดู ห้องก็เป็นประมาณนี้เลยแล้วแถม host อะน่ารักมากว่าเขาช่วยแนะนำที่เที่ยวที่กินแล้วก็วิธีการเดินทางด้วยแปะพิกัดไว้ให้เผื่อใครอยากจะตามมา แต่ว่าอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ เพราะว่าข้างในค่อนข้างเก่าแก่นิดนึง ถ้าไม่สะดวกแนะนำก็คือนอนโรงแรมเลย พิกัดจุดแรกที่สวยไปเลยคือ Rederijplaats de Markt เป็นมุม iconic ของ Amsterdam ที่ทุกคนเอาต้องมาคือจะเป็นบ้านริมคลองเรียงกันเป็นแถวคือต้องแวะถ่ายรูปหนึ่งกลุ่มแล้วทุกคนสังเกตได้เลยว่าบ้านที่เนี่ยจะเอียงๆนิดนึง เพราะว่าเขาว่าถูกสร้างมาเป็น100ปีแล้วแถมเป็นเมืองที่อยู่บนเสาไม้ด้วยนะ ที่บ้านเรียงกันเป็นแถวแคบๆแบบเพราะว่าเมื่อก่อนนะเขาคิดภาษีตามความกว้างของหน้าบ้านคนเลยสร้างบ้านแคบๆสูงๆเรียงติดกันเป็นแถบ แล้วหน้าบ้านของทุกหลังก็จะเอียงออกมานิดๆ เพื่อให้ใช้ลอกยกของตรงจะงอยด้านบนเห็นไหมตรงนี้ตรงเนี้ยเพื่อให้ดึงของมันไม่ชนกับกำแพงให้มันง่ายขึ้นนั่นเอง เฮ้ย ช่องเราก็มีความรู้เหมือนกันนะเนี่ย จุดที่ 2 ที่มาเช็คอินคือ National Monument หรือ Dam Square ตรงนี้ก็คือเป็นจุดใจกลางเมืองเลย ก็คือกลายเป็นลานกิจกรรมของคนเมืองมีทั้งนักดนตรีเปิดหมวกแล้วก็คนมานั่งเล่นคือบรรยากาศดีมากตรงนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ iconic มากๆของเมืองนี้เลยนะ คือจักรยานทุกคน คือจักรยานเยอะมากมองไปทางไหนก็มีแต่จักรยานดูดี แล้วเขาก็ยังมีเลนจักรยานอะทั้งเมืองเลย แต่ขอเตือนก่อนนะว่าถ้ามาเที่ยวครั้งแรกแบบสวยอะคือไม่แนะนำให้ปั่นเช่าเองนะเพราะว่าไม่ใช่อะไรคือคนที่เนี่ยขี่เร็วมาก แบบเขาเซียนกันมากอะแล้วทางมันก็แคบมากสวยรู้สึกว่าเออถ้าเดินอะปลอดภัยกว่า ที่ถัดไป Van Gogh Museum ไม่มาไม่ได้เลยทุกคนห้ามพลาดเด็ดขาดคือต้องมาเห็นงานจริงของแวนโกะแบบใกล้ๆคือเข้าไปฟังเรื่องราวในพิพิธภัณฑ์แล้วมันอินมากอะเป็นศิลปินที่มีอิทธิพลสุดๆในโลกเลย ถึงชีวิตจะสั้นแต่ผลงานของเขาเปลี่ยนโลกศิลปะไปเลยนะ แล้วก็เดินถัดไปจากแวนโกะนิดเดียวก็จะเจอกับ Rijksmuseum เป็นพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดใน Netherlands เลยนะ แล้วคือข้างในอลังการตาแตกมาก คือมีผลงานเป็นล้านชิ้นเลยข้างใน ทั้งของโบราณในประวัติศาสตร์อะไรอย่างเงี้ย คือรู้สึกว่าดูแล้วมันเพลินแล้วมันว้าวมากอะแล้วเราก็จะได้เห็นภาพ The Night Watch ของ Rembrandt เป็นศิลปินนักวาดระดับตำนานเลย คือมาก่อนแวนโกะอีกนะ ข้างในคือเดินเพลินสนุกมากแบบ 2-3 ชั่วโมงเลยทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเลยที่มา Amsterdam คือการล่องเรือชมเมือง เพราะว่าเขาจะพาแล่นไปตามคลองแล้วก็เล่าประวัติศาสตร์แล้วก็ความลับของแต่ละจุดให้ฟังด้วยคือสนุกแล้วก็ได้รูปสวยๆ อันนี้คือ feel ดีมากสวยแนะนำเลยมาช่วงตอนอากาศเย็นๆกำลังดี จริง ๆ ขึ้นเรือได้หลายที่มากนะ มันก็จะมีพี่ๆเขามายืนโบกขึ้นเรือว่าเอ้ยไปทัวร์ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จ่ายหน้างานแล้วก็ล่องเรือชมได้เลย กลางคืนก็คืออย่าลืมมาเดินย่าน Red Light District นะทุกคน เป็นโซนไฟนีออนสีแดงทั้งแถบเลยบรรยากาศคือคนพลุกพล่านมาก คือเขาเป็นย่านที่ถูกกฎหมายมาตั้งแต่ยุคเก่าก่อนแล้วว่าทุกคน คือเขาเปิดกันแบบโปร่งใสเลยนะ คือไม่ได้ลับๆมืดๆ คือเดินไปจะเห็นผู้หญิงที่ตาต่างไฟสีแดง คือเตือนก่อนว่าห้ามถ่ายรูปเด็ดขาดเลยนะ แล้วรอบๆก็จะมีพวกบาร์คาเฟ่แล้วก็ร้านขายของเพียบเลย ลองไปเดินได้สนุกดีทุกคน ต่อไปเป็นตลาด Albert Cuyp Market คือเป็นตลาด local ที่เปิดมานานมาก คือของกินเพียบมีทั้งขนมผลไม้ สดสตูวาฟเฟิลแบบทำร้อนๆเครื่องดื่มแล้วก็ขนมดัชพื้นบ้านราคาถูกกว่าแถวโซนนักท่องเที่ยวด้วยนะมาดูกันได้
เครื่อง รา
หรือใครเสพความ art ไม่พอคืออยากให้มาอีกฝั่งของเมืองก็มี Street Art Museum นะ คือต้องนั่งเรือข้ามไปแล้วเรือข้ามฝั่งของอันเนี้ยคือฟรีด้วยนะ เพราะว่าเป็นระบบขนส่งของเมืองอยู่แล้ว ข้ามไปก็คือเจองาน art art เท่ๆเต็มกำแพงเลยทุกคน ทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน museum ก็คือเต็มไปหมดเลยใครสายศิลปะแบบสาย art street เนี่ยคือต้องมา
คือออกมาก็คือเจอ spot ของเราเลย ตอนแรกคิดว่าแบบจะต้องแบบเฮ้ยนั่งไปอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ เจอเลยค่ะทุกคน
อีกที่หนึ่งที่เก๋มากที่อยากให้มาแวะถ่ายรูปคือสถานีแซนดัม นี่เลยมุมยอดฮิตที่ทุกคนมาถ่ายกันคือ Inntel Hotel นะทุกคน เป็นแบบตึกที่ดีไซน์เหมือนเอาบ้านดัชแบบดั้งเดิมอะคือมาซ้อนๆกันแบบนี้หลายๆอัน จนกลายเป็นตึกใหญ่ ๆ แบบนี้ คือแบบเก๋มากอะใครแบบอยากถ่ายรูปก็คือแนะนำสถานีนี้เลยถ่ายได้ทั้งหมดเลย แล้วของกินที่ต้องโดนอีกอย่างหนึ่งคือเฟรนช์ฟรายเจ้าดังของร้านนี้ซอยถึงกับไปกิน2รอบเลยนะ คือเขาทำอร่อยมากทำสดเลย ซอสเขามีแบบสูตรเฉพาะด้วย คือเป็นมายองเนสที่ไม่เหมือนมายองเนสทั่วไปด้วย ต้องมาต่อคิวกินดูอร่อยจริง อีกที่หนึ่งถ้ามีเวลาเหลือก็คือแนะนำอยากให้มาคือ Ripley Believe It or Not คือเขาเป็นพิพิธภัณฑ์รวมของแปลกทั่วโลกนะ คือสวยเดินไปแล้วแบบ ฮะ อันนี้ก็แบบ ฮะ คือมันแปลกมาก แบบพวกความเชื่อแปลกๆ ของแปลกๆ คนแปลกๆ อะไรอย่างเงี้ย ลองมาเดินดูคือมันแบบสนุกมากเลยอะ
โอ๊ยปวดหัว ฉันปวดหัว โอ๊ยฉันปวดหัว
อ่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดที่สวยไปมานะ แล้วก็มีแบบเดินถ่ายรูปรอบๆเมืองอะไรอย่างเงี้ย คือมันสวยทุกมุมเลย ลองว่าใครที่ไปทำคอนเทนต์คือได้รูปแน่นอน ก็มีแบบเดินเล่นรอบเมือง คือมันแบบเพลินมาก เพราะว่าซอยเขาอะเยอะมาก คือไปนั่งถ่ายรูปริมน้ำถืออาหารไปนั่งกินดูวิว คือแบบ feel มันดีมาก เป็นเมืองที่สนุกคือต้องมาสักครั้งจริงๆ